โรงเรียนบ้านซำโพธิ์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2479 ปัจจุบันมีอายุ 85 ปี ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน ประหยัดเก็บออม วัฒนธรรมองค์กร ทำทุกคน ทำทุกวัน ทำอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โรงเรียนบ้านซำโพธิ์ เปิดทำการสอนระดับอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดย นางสาวสุภาวดี ภาสัตโรจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซำโพธิ์ มีจำนวนครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น 13 คน นักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 118 คน โรงเรียนบ้านซำโพธิ์ อยู่ในเขตบริการสองหมู่บ้าน คือบ้านซำหมู่ 1 และบ้านโพหมู่ 2 นักเรียนส่วนมากอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ผู้ปกครองมีอาชีพเกษตรกร และอาชีพรับจ้าง รายได้ไม่แน่นอน นักเรียนขาดโอกาสในหลายส่วน ตลอดจนส่งผลต่อพฤติกรรมของนักเรียน ละเลยในเรื่องคุณธรรมหลายด้าน ปัญหาใหญ่ของโรงเรียนคือ ปัญหาขยะ ก่อนที่โรงเรียนบ้านซำโพธิ์จะเข้าร่วมนวัตกรรมแบบองค์รวม ผู้บริหารสถานศึกษาบริหารงานตามนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด ยึดหลักสูตรแกนกลางปี 2551 กำหนดนโยบายและแผนการดำเนินงานแบบเดิมๆที่เคยทำมา ขาดการนิเทศติดตามงานอย่างเป็นระบบ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษามีจำนวนไม่เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนแต่ละห้อง มีครูไม่ครบชั้นและไม่ตรงสาขาวิชาเอก และมีภาระงานนอกเหนือจากงานสอน งานนโยบาย งานชุมชน และอื่นๆ จึงจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน คือ สอนประจำชั้นบ้าง นักเรียนเรียนรู้กับมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ หรือ DLTV บ้าง นักเรียนขาดอิสระในการเรียนรู้ และไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของการเรียนรู้ มีแค่ทำหน้าที่เรียนตามที่ครูสอนสั่ง ครูไม่มีแผนการสอน กระบวนการจัดการเรียนรู้บางชั่วโมงไม่กระตุ้นการอยากเรียน ส่งผลให้นักเรียนไม่อยากเรียน ไม่มีสมาธิในการเรียน ไม่เข้าใจในบทเรียน หลับในเวลาเรียน ผนวกกับบรรยากาศในชั้นเรียนไม่เอื้อต่อการเรียนรู้ พื้นที่ภายนอกห้องเรียนเป็นป่า รกร้างอันตรายสำหรับนักเรียน จากปัญหาดังกล่าว เมื่อนางสาวสุภาวดี ภาสัตโรจน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซำโพธิ์ ได้มาดำรงตำแหน่ง ได้ประชุมคณะครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อปรึกษาหาแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีทักษะชีวิต มีทักษะอาชีพ เป็นพลเมืองที่ดีของโรงเรียนและชุมชน สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มติที่ประชุมเล็งเห็นถึงความสำคัญเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา จึงสมัครเข้าร่วมเป็นโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมจังหวัดศรีสะเกษในปี 2562 โดยเข้าร่วมนวัตกรรมการเรียนรู้อย่างเป็นองค์รวม Holistic Learning บนพื้นฐานคุณธรรมนำความรู้ สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน บริบทโรงเรียน ชุมชน และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นหลักคิด หลักปฏิบัติในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดกระบวนการเรียนรู้ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการศึกษาแบบบูรณาการที่เน้นการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ตรง รู้คิด รู้จิตใจดี มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และมีสุขภาพดีทั้งกายและใจ เป็นผู้เรียนรู้เพื่อสร้างงาน และมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรม ผู้อำนวยการคิดหาโรงเรียนต้นแบบที่น่าเชื่อถือ เป็นที่ยอมรับ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่น่าสนใจ จึงได้นำคณะครูไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนรุ่งอรุณ เพื่อความรู้ เทคนิค วิธีการ กระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นองค์รวม มาปรับประยุกต์ใช้ที่โรงเรียน หลังกลับมาเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นคือ ครูมีการปรับทัศนคติ เปลี่ยนมุมมอง เก็บจุดที่น่าสนใจของแต่ละแนวทาง มาผสมผสานประยุกต์ให้เข้ากับตนเอง เป็นการจุดประกายให้เกิดแรงบันดาลใจ เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้แบบเป็นองค์รวม ปรับให้เข้ากับบริบทของผู้เรียนและบริบทชุมชน เพื่อพัฒนาผู้เรียนในทั้ง 3 ด้าน ทั้ง Head Hand Heart โรงเรียนบ้านซำโพธิ์มีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้หลักคิดการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ Whole School Transforming จากมูลนิธิโรงเรียนรุ่งอรุณ มาปรับประยุกต์ใช้พัฒนาโรงเรียน ดังนี้ 1. Change School Concept เปลี่ยนเป้าหมายของโรงเรียนจากเดิมเป็นมุ่งพัฒนาผลลัพธ์ที่เกิดในตัวผู้เรียน ดำเนินการโดยการมีส่วนร่วมทุกส่วน ร่วมวิเคราะห์ฐานทุนของโรงเรียน ชุมชน เชื่อมโยงความเปลี่ยนแปลงในสังคม สู่เป้าหมายที่ชุมชน สังคม ประเทศไทยตั้งเป้าหมายไว้ 2. Change School Director เปลี่ยนผู้บริหารจากสั่งการมาเป็นคิดทำนำเปลี่ยน 3. Change Teachers เปลี่ยนบทบาทของครู จากผู้ถ่ายทอด เป็นนักออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ จัดกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เป็นผู้กระตุ้นและเอื้ออำนวยให้เกิดการเรียนรู้กับผู้เรียน จัดประสบการณ์จริงทั้งในและนอกโรงเรียน เพื่อให้เกิดสมรรถนะสำคัญที่ติดตัวไปใช้ในการดำรงชีวิต 4. Change Learning Space เปลี่ยนพื้นที่เรียนรู้ให้ทุกพื้นที่เป็นที่เรียนรู้ ทั้งในและนอกโรงเรียน ปรับสภาพแวดล้อมให้มีความหลากหลาย ยืดหยุ่น เรียนรู้ได้จริง ปลอดภัย เรียนรู้อย่างมีความสุข สนับสนุนให้ผู้เรียนมีโอกาสเรียนรู้จริงนอกโรงเรียน เช่น ในชุมชน สังคม ธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวอย่างสร้างสรรค์ 5. Change Pedagogy ปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอน เน้นช่วย ไม่บังคับ เปลี่ยนการเรียนรู้จากรอรับ เป็นการเรียนรู้แบบใฝ่เรียน การเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ มีความกระตือรือร้น กล้าคิด กล้าทำ กล้านำเสนอ ยอมรับฟัง รอคอยได้ เป็นผู้ร่วมออกแบบการเรียนรู้ และเป็นเจ้าของการเรียนรู้ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ครูจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนเรียนรู้แบบมีทิศทาง มีกระบวนการ ตั้งโจทย์ให้ Challenge ตามวัย เน้นชวน กระตุ้น และท้าทาย 6. Change Curriculum ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรจากกรอบเดิม มาเป็นการจัดทำหลักสูตรที่จัดตามศักยภาพ ความพร้อม ความถนัด สนใจของผู้เรียน บนฐานทุนของโรงเรียน ชุมชน สังคม เพื่อเป็นฐานทุนชีวิตในการพัฒนาความเป็นพลเมืองที่ดีของชุมชน ส่งต่อในการพัฒนาเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง เรียนรู้ เติบโต ร่วมสร้างสรรค์การทำงาน ใช้ชีวิตอย่างเห็นคุณค่า เข้าใจความแตกต่างและหลากหลายในสังคม 7. Change Evaluation เปลี่ยนการประเมินจากการวัดแค่ความรู้ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่กำหนดให้ มาเป็นการวัดประเมินผลเพื่อพัฒนา มองเด็กเป็นรายบุคคล และประเมินบนฐานสมรรถนะตามสภาพจริง ครอบคลุมทุกมิติการวัดและการประเมินผลผู้เรียน 360 องศา ประเมินเพื่อพัฒนาอย่างรอบด้าน คุณค่า ทักษะ ความรู้ ประเมินครอบคลุม 3 ส่วน คือ ผลการเรียนเพื่อการเรียนรู้ และเป็นการเรียนรู้ที่ผู้เรียนประเมินตนเอง เพื่อให้การพัฒนาหลักสูตรดังกล่าว เกิดประสิทธิภาพต่อผู้เรียนได้จริง โรงเรียนจึงจำเป็นที่จะต้องพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ Whole School Transforming โดยเฉพาะบุคลากร ซึ่งมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว รวมถึงพัฒนาเครื่องมือที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการประเมินผลที่สามารถบอกถึงสมรรถนะของผู้เรียนได้จริง มีการสะท้อนผลการเรียนการสอน เพื่อให้ครูพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ดีขึ้น โดยมีผู้สังเกตชั้นเรียน ใช้วิธีการถ่ายคลิปวิดีโอในการสอนในชั่วโมงของแผนนั้น ให้เห็นพฤติกรรมการเรียนการสอนของทั้งครูและผู้เรียนว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในชั้นเรียน ใช้ภาพและคลิปนั้นมาเป็นเครื่องมือในการสะท้อนผล ซึ่งมีหลักฐานที่ชัดเจน ผลที่ได้คือ ครูเกิดการพัฒนาทันที เป็นการประเมินเพื่อพัฒนาครูให้สามารถกลับไปปรับแผน หรือนำไปวางแผนการจัดการเรียนการสอนต่อเนื่องจากแผนเดิม ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ ผู้เรียนมีความพอประมาณ พอเหมาะ พอดี พอควร ใช้ศักยภาพของตนเองเต็มที่ ใช้ทรัพยากรที่มีให้เกิดประโยชน์ มีเหตุผล รู้สาเหตุ ทำไม เพราะเหตุใด รู้ปัจจัยที่เกี่ยวข้อง รู้ผลกระทบที่เกิดขึ้น มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น วางแผนรอบคอบ ไม่ประมาท ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม รอบรู้ในวิชาการที่เกี่ยวข้อง รอบคอบในการนำความรู้ไปใช้ ระมัดระวังในขั้นตอนการปฏิบัติ มีความซื่อสัตย์สุจริต ขยัน อดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต